ถึงแล้วจ้า แสงแดด แสงแดดที่รักโอ้ตอนนี้สภาพอากาศที่ฝรั่งเศสจ้ะก็เริ่มเข้ามาในฤดูใบไม้ผลิละสปริงเธอก็จะเห็นความฟ้าเป็นสีฟ้า หญ้าเป็นสีเขียว มันก็จะมีความแบบ natural แล้วเราไม่ได้อยู่แบบข้างในถึงกับตัวเมืองมาก อยู่ห่างจากตัวเมืองมาเลยอะใน center of Paris อะประมาณ 10 กิโล ก็ถือว่าปลอดความวุ่นวายและสงบดี มันก็จะค่อนข้างชนบทนิดนึง ไม่ได้เหมือนแบบในเมืองใหญ่ที่แบบคนเดินแน่น วุ่นวาย น่ารำคาญ เสียงดัง เดินชนกัน ฉันขอข้ามถนนก่อน อะไรอย่างนั้น คือฉันก็ไม่ค่อยชอบ พอมาอยู่แบบนี้ก็คือดีนิดนึง เห็นไหมล่ะ มอเตอร์ไซค์ก็แว่นใช่ เพราะมันไม่มีคนไง แล้ววันนี้เราก็จะมากินที่นี่ เขาจะเป็นเหมือนแบบบุฟเฟ่ walking style walking คืออะไร walking ก็คือเหมือนการผ่านแบบอย่างเงี้ย นี่คือบรรยากาศภายในร้านหรูหรามาก ผลไม้ ของหวานเอแคลร์คือดีแล้วก็มีอันนี้เหมือนที่ไทยเลย แต่ว่าเขาไม่มีเตาปิ้งย่าง เขามีที่คีบอ่ะฉันได้นี่มาแล้ว I just put it. My camera is on set. ไก่อันนี้ก็คือจะเหมือนแบบไก่ทอดหาดใหญ่ จริงๆคือฉันไปกินหลายรอบแล้วล่ะร้านเนี้ย ชอบมาก มันมีความแบบ Asian นิดนึง สิ หนังไก่กรุบ
Yeah. That's why I don't like it because okay.
ที่เห็นนี่ก็คือ เป็น walking style ที่เมื่อกี้ฉันโชว์ไปว่ามันจะมีแบบ shelf ที่เป็นแบบเนื้อสดอะไรพวกนี้ใช่ไหม เราก็คือเลือกเลือกเลือกใส่จานไปให้เขา แล้วเขาก็จะ ผัดใส่ซอสให้เรา ซึ่งซอสที่ฉันเลือกมาอันนี้คือเป็นแบบ ชอบมาก เป็น basil sauce ก็คือซอสกระเพรา มันก็จะคล้ายๆกับผัดกระเพราบ้านเราเลย ส่วนอันนี้ เป็นปลาหมึก อันนี้ก็เป็น my favorite เหมือนกัน เป็นปลาหมึกเสียบไม้ รสชาติก็คือเหมือนปลาหมึกแบบปลาหมึกเสียบไม้น้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเราเลย แต่แค่เขาไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเขามีแต่ตัวปลาหมึก เธอ อร่อยเลย ฉันก็จะมากินให้พวกเธอดู ยั่วน้ำลายปลาหมึกที่บอกไปเมื่อกี้ ที่หลับตาเมื่อกี้ คือจินตนาการว่าฉันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ในปาก คือจะทำเองก็ได้แหละ แต่คือการทำเองแล้วเอามากินเนี่ย
Ouais.
I'm just try to imagine the sauce. I mean the seafood sauce. I can make it and when we come here.
You always say it, you never do it. Hmm?
น่ะฉันก็จะมากินอะไรแบบนี้ประมาณเดือนละครั้ง เพราะมันเป็นความ อยากอาหารไทยของหวาน Eclair. How do you pronounce it wrong?
Éclair.
Eclair.
Mm.
มันไม่ใช่ Eclair ธรรมดา มันคือ Eclair ต้องออกเสียงแบบฝรั่งเศส Eclair ไส้ปิ้นเลย เออ อิ่มมาก หนังท้องตึง หนังตาก็หย่อน <laughs> แต่ดิฉันจะต้องออกไปหาอะไรทำเพิ่ม เพราะวันนี้แดดมันออกแล้วทั้งทีอ่ะ ฉันก็จะต้องออกไปข้างนอก อ๋อ we can cross now. Plan ของวันนี้ก็คือฉันจะพาเธอไปเดิน park เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่จัมโบ้ และสิ่งที่พวกเธอเห็นก็คือ park ที่เราจะไปเดินกัน คือห่างจากบ้านประมาณ 5 นาทีในการขับรถมาที่นี่ อันนี้ก็คือ map ของ park ที่ฉันจะพาเธอมาเดิน Domaine Départemental de Sceaux นี่ความใหญ่ของนางก็คือใหญ่มากประมาณ 180 เฮกตาร์ก็คือใหญ่มาก ใหญ่เท่ากับ 180 สนามฟุตบอล แล้วตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะพาพวกเธอเนี่ยเดินไปชมสวน ชมสระน้ำที่เป็น pond แล้วก็จะพาไปดู castle ที่อยู่ตรงนี้ เป็น castle ที่เป็น landmark เหมือนกัน สวย I'll do the whole thing here.
No.
Why?
We already did it. It was too long.
<laughs> เพราะเราเพิ่งกินกันอิ่มไง เราก็เลยต้องมาเดินย่อยกันนิดหนึ่ง ซึ่ง park เนี้ยมันก็จะอยู่
Big dog.
ซึ่ง park เนี้ยมันก็จะอยู่ใกล้บ้าน ไม่ไกลมากฮะ
Big ass dog.
Can you stop interrupting me?
Oh, really?
Yeah.
I was complaining. Stop being happy.
เธอจะได้เห็นความงามของมันที่นี่ เช่นเคยจริงๆแล้วมันก็จะสวยกว่าเดิม ถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์ใช่ไหม ช่วงเนี้ยมันก็จะเขียวเป็นแบบกำแพงต้นไม้แบบวุบไปอย่างนี้เลย แต่ตอนนี้มันเพิ่งจะแบบ เพิ่งจะเสร็จ winter ไง แล้วมันก็จะต้องใช้เวลาในการกลับคืนสู่สภาพเดิม เพราะว่าเขาเพิ่งจะผลัดใบกันไป แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเขียวแบบนี้เลย แต่ว่าเขียวด้านข้างสวยมาก และด้านหลังก็จะมีเป็นแบบ small castle เล็กๆ เป็นร้างไปแล้ว ไป let's go. Which way? So we go that way. That way. That way. Circle ที่สอง ฉันก็จะหมุนตัวเป็นนางแบบ full turn ให้พวกเธอได้เห็นบรรยากาศรอบ <laughs> คืออีแฟนมันไม่อยากโชว์ตัวในกล้อง มันไม่ชอบให้ตัวมันอยู่ในกล้อง มันก็คือเดินหมุน <laughs> เดินหมุนตามหน้ากล้องไม่ยอมออก <laughs> โอเค Lead me. I'm gonna walk walkie talkie นั่นแหละ park มันก็คือจะได้ feel แบบ ความสดชื่น ความธรรมชาติ ประกอบกับแดดเปรี้ยงปร้างแบบนี้ คนเขาก็จะออกจากบ้านมา นั่งอ่านหนังสือรับแสงแดด ปิกนิก หรือว่าบางคนก็จะมาเป็นแบบ meditation ก็คือนั่งสมาธิโยคะ อะไรพวกนี้ เราก็จะเห็นกันหมด ผู้คนก็จะอยู่รอบๆนี้ เพราะว่า อากาศมันดีเธอ ประมาณแบบ 14-15 องศา คิดดูสิ 14-15 องศา ไม่ร้อนมาก แล้วก็ไม่หนาวเกินไปอ๋อแล้วก็อีก activity หนึ่งก็คือเขาก็จะมาปั่นจักรยานกัน นี่เราก็จะเข้าสู่ อีก section หนึ่ง ก็จะมีเป็นบ่อน้ำลำธาร บ่อน้ำลำธารที่นี่ด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติใช่ปะ มันก็จะมีนกเป็ดน้ำ มีห่าน มีเป็ดป่าต่างๆที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในป่านี้ อันนี้ก็คืออีก section หนึ่งที่บอกว่ามันจะมีบ่อน้ำด้วย แล้วดูบ่อน้ำเขา ตั้งแต่นู้น ยาวไป เอาจริงๆนะ ถ้ามีโดรนสักหนึ่งตัวนะ บินขึ้นไปให้ชั้นด้านบนนะ มันจะเป็นภาพที่สวยมาก นี่ขนาดเห็นข้างล่าง เอาจริงๆคือเคยมาแล้วละทำเป็นตื่นเต้น <laughs> อันนี้แค่เห็นด้านล่างคือยังสวยขนาดนี้เลยอ่ะ ถ้ามีโดรนคงจะสวยกว่านี้ คือเห็นภาพจากมุมด้านบนส่องลงมา มันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของสวนที่เขาจัดไว้เป็น pattern ที่สวยงาม ทำไมฉันเหนื่อยตลอดเวลาเลยที่เวลาออกมาเดิน อันนี้ก็คือทางที่พวกเราที่เพิ่งจะมาเมื่อกี้ Château de Sceaux อ่ะ Story time มีสาระกันสักนิดนึง เข้าเรื่อง คือสถานที่ที่ฉันมาเดินเนี่ยมันคือสวนสาธารณะใช่ไหม มีชื่อว่า Parc De Sceaux ซึ่งเป็น area ทั้งหมดที่นี่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ขนาด 180 เฮกตาร์ ก็คือใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอลมาตรฐานอะสนามฟุตบอลมาตรฐาน 180 สนามฟุตบอล ใหญ่มาก ซึ่งใน Parc de Sceaux เนี่ย เขาก็จะมีไอตัว castle ตัวนี้ข้างหลังที่เห็น Château de Sceaux เป็นคฤหาสน์ที่สร้างขึ้นเมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว เรื่องราวมันก็คือเป็นประวัติศาสตร์ โดยที่มี rich guy คนรวยท่านหนึ่งเนี่ยเขามาเจอพื้นที่ตรงนี้ เขาก็เลยทำการสร้างคฤหาสน์หลังนี้ขึ้นมา แล้วเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กันนู่นนี่นั่น blah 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 หลังจากนั้นก็ถูก take over โดยคน generation ถัดไป generation ที่ 2นั่นแหละก็มีการซื้อขายต่อกันไป generation ที่ 3 จน generation สุดท้าย น่าจะ generation ที่ 4 คือเรื่องมันเกิดมาเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วนะ generation ที่ 4 เนี่ยเขาก็ถูก take over เหมือนกัน แต่เป็นเหมือนอยู่ในช่วง revolution ก็คือสู้รบปรบมือกันทำให้คฤหาสน์หลังเนี้ย ตกเป็นของ state ก็คือกลายเป็นสถานที่สาธารณะที่ทุกคนสามารถเยี่ยมชมได้ แต่ถ้าเราจะเข้าไปข้างในน่ะ ก็เข้าได้ ข้างในเขาก็จะมี gallery show art ต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู ไม่แน่ใจว่าค่าเข้าชมประมาณเท่าไหร่อ๋อนี่ไง ซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันในช่วงนี้อาจจะเป็นที่เขาจัดขึ้นธีมนี้ อีกเดือนหนึ่งอาจจะเป็นอีกธีมหนึ่งก็คือผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป นะไม่จำเจ ด้านหลังตัวคฤหาสน์นี้ก็ยังคงเป็น park อยู่แต่ว่า ถัดจาก park ไปก็จะเป็นสถานีรถไฟ ความเขียวขจี แล้วผู้ชายหายไปไหนแล้ววะ ผู้บ่าวหายตัวไป เข้าห้องน้ำนั่นเอง ก็เลยมานั่งรอกันก่อน แล้วสถานที่ที่ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ด้านข้างตัวคฤหาสน์หลังใหญ่ เขาก็จะมีคาเฟ่แต่วันนี้มันปิด ซึ่งวันที่มันเปิดเธอลองนึกภาพนะ เธอมานั่งดื่มด่ำท่ามกลางธรรมชาติ เสียงนก เสียงกาจุกจิกจุกจิกน่ารัก having a breakfast จิบชาจิบกาแฟ บวกกับเสียง ขนมปังบักเก็ต ที่มัน crispy แบบ แครบแครบเหมือนตอนที่ฉันเดินอย่างเงี้ย เสียงแต่ว่าไปมันก็เหมือนนะ เวลากินของที่มันแบบว่ากรอบๆ เราก็เดินมาได้สักพักละ เกือบ19,000ที่ในแอปมันแจ้ง ก็เลยคิดว่า ได้เวลาแล้วล่ะ กลับบ้านกันดีกว่า เพราะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาละ เดี๋ยวฝนมันก็จะตกลงมาอะไรก็จะเปียกกันไปหมด ป่วยกันไปอีก ก็ตัดสินใจกลับบ้าน แต่ว่าเดี๋ยว on the way อ่ะ เราก็จะไปแวะ grocery ซื้อของเข้าบ้านกันสักนิดนึง พอจะกลับบ้าน แดดออกจ้า ฟ้าประทานมาก เดินเล่นอยู่สักพักใหญ่ๆ ครึ้มมาใช่แต่พอจะกลับบ้าน ที่เห็นเลยจ้ะ แดดออก ก็คือห้างสรรพสินค้า คล้ายๆกับพวกบิ๊กซีโลตัสที่ไทย นั่นแหละก็มาหาซื้อ อะไรกันไปไว้บ้านเป็น snack กินกันสักหน่อย ไอศครีม มาซื้อน้ำกันก่อน ให้นั่งดูแลไปแล้วกัน แล้วก็เวลาเรามาซื้อของที่ลิโดหรือว่าห้างสรรพสินค้าที่นี่ ที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะวางเป็นแพ็คไว้นะ ถ้าสมมติว่าใน shelf ที่เขาแยกขายเป็นชิ้นๆมันไม่มีอ่ะ แกะออกเองได้เลย เป็นต้น เป็นต้น คือก็ดึงออกได้เลย แบบนี้ ก็แค่แกะออก อะไรที่มันอยู่ในแพ็คก็คือแกะออก แต่ต้องเป็นแพ็คที่เขาแบบเอามาวางไว้แล้วนะ ไม่ใช่แบบอยู่ในลังแล้วไปแกะลังเขานะ ไม่ใช่ ก็คือที่นี่เขาเป็นแบบนี้ เราก็จะเห็นความ messy ของมันนิดนึง เป็นต้น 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 Healthy ไม่ไหว ไอศครีมเอ่ย มันฝรั่งเอ่ย เป็ด หมูมันเป๊ปซี่
There is yum yum over there.
Adventure ทั้งวันเลยวันนี้ ฉันเหนื่อยมาก เจอกันคลิปถัดไป วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย โอ้ Here's a poop. อันนี้คือขี้เป็ด <laughs> ขี้เป็ด มีทั้งแบบแห้ง แล้วก็แบบเปียก อันนี้น่าจะท้องเสียแหละ อันนี้น่าจะถ่ายปกติ